สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้นะคะไทยก็มาแบ่งปันประสบการณ์การเลี้ยงดู ลูกหมาพันธุ์ลาบราดอร์นะคะเพื่อนๆก็คือเป็นลูกหมา ที่ยังเล็กๆนะคะเพื่อนๆตอนที่ไทยซื้อมาก็ประมาณเดือนกว่านะคะตอนนี้น้องก็อยู่กับเราได้สองอาทิตย์แล้วนะคะ วันนี้ไทยก็จะมาแบ่งปันการดูแล และก็รับเลี้ยงหมาเล็กในเบื้องต้นจากประสบการณ์ครึ่งเดือนของไทยนะคะเพื่อนๆก็สิ่งแรกเลยนะคะที่เพื่อนๆจะต้องมีก็คือกรงเหล็กนะคะแบบนี้เพราะว่าปกติแล้วทางร้านนะคะก็จะเลี้ยงหมาตัวเล็ก ในกรงเหล็กแบบนี้นะคะเพื่อนๆซื้อกรงเหล็กแบบนี้มานะคะ เขาจะมีถาดข้างล่างสีดำนะคะที่รองขี้รองอึได้นะคะส่วนที่นอนนะคะจะเอาไว้ให้เขานอนกลางคืนเท่านั้นนะคะเพื่อนๆตอนกลางวันเขาก็จะนอนแบบโล่งไปเลยนะคะ แล้วเวลาที่เราเราเอาเขามาแรกๆนะคะนี่คือสามวันแรกที่น้องโจซี่มานะคะน้องก็ไม่ชินกับ ที่นอนนะคะน้องก็จะยังนอนกับเหล็กแบบนั้นนะคะเพื่อนๆแล้วบางทีเราก็ปล่อยให้เขามาอิสระ กับเราข้างนอกนะคะเขาก็จะมีหลับข้างนอกบ้าง แต่ปัญหาคือ จำพวกฉี่พวกอึนะคะเพื่อนๆเพราะว่าเขายังเล็กแล้วเราก็ยังไม่รู้นิสัยเขานะคะเพื่อนๆเอ่อส่วนตัวนี้นะคะเป็นการนอนกลางคืนที่นอนกับเรานะคะเพื่อนๆคือนอนในห้องแอร์เนาะก็จะมีผ้าคลุมนะคะเพื่อนๆแล้วก็ให้เขานอนในที่นอนเพื่อความอุ่นของร่างกายนะคะเพื่อนๆเราก็จัดแบบนี้ให้เขานอนนะคะเพื่อนๆ ตอนนี้น้องก็เริ่มชินกับกรงนะคะเพื่อนๆแล้วการไปฉี่ไปอึก็คือออกไปฉี่ที่สนามหญ้าโดยที่มีการส่งเสียงอิอิอิอย่างนี้นะคะเพื่อนๆก็คือพี่ๆ เขาก็จะ
You want to pee pee?
ออกไปผู้ผู้อะไรอย่างนี้นะคะเขาก็จะรู้เรื่องประมาณว่า
Yes?
ฉันไปแล้วก็เดินนำเราเลยนะคะเพื่อนๆ หลังจากนั้นนะคะไทยก็ซื้อกรงไม้แบบนี้นะคะเพื่อนๆ
Good girl.
วันแรกที่มานะคะน้องโจซี่นะคะ ไม่ยอมอยู่ค่ะเพื่อนๆเพราะไม่ชินกับกรงไม้นะคะกระโดดแล้วก็ร้องนะคะเพื่อนๆแต่หลังจากนั้นนะคะเวลาเขาหลับข้างนอกนะคะไทยก็อุ้มเขามาเข้ามาข้างในนะคะเขาก็ชินณขณะนี้นะคะเขาชินกับกรงไม้และกรงเหล็กนะคะความสะดวกของกรงไม้ก็คือ การจำกัดเวลาที่เขาอยู่ในช่วงกลางวันนะคะ โดยที่เราไม่ต้องมากังวลว่าไปอึไปฉี่มุมไหนหรือเปล่า เพราะว่าบ้านเรามีพรมเยอะนะคะเพื่อนๆ ส่วนตัวนี้นะคะ ก็จะเป็น กรงในการเดินทางนะคะเพื่อนๆ เวลาเราจะไปหาหมอหรือว่าเราจะไป เดินห้างเดินอะไรอย่างนี้นะคะ คือไม่ใช่ว่าเอาหมาไปห้างด้วยนะคะเพื่อนๆ แต่หมายความว่าไปทำธุระปะปังอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เราก็สามารถที่จะเอาไปด้วยนะคะ ตอนนี้ น้องโจซี่ก็คุ้นเคยเป็นอย่างดีนะคะ บางบางวันนะคะ น้องก็จะเข้าไปนั่งในนี้แล้วไทยก็เอาไปไว้ในสวน หรือว่าในชานนอกบ้านนะคะ รับลมเย็นๆ ให้เขาชื่นชมธรรมชาติ แล้วก็ให้เขาชินกับกรงนะคะเพื่อนๆ เวลาเราเดินทางไปไหนเขาจะได้ไม่ร้องในการที่จะอยู่ในกรงนะคะเพื่อนๆ ตอนนี้เขาก็คุ้นเคยเป็นอย่างดีนะคะ วันนี้ไทยก็มาแนะนำ อุปกรณ์ในการ ให้ชีวิตเราสะดวกสบายในการดูแลหมาเด็กเล็กนะคะเพื่อนๆ ก็จะมาบอกสั้นๆว่ากรงเหล็กนะคะกับกรงไม้นะคะ มีความสำคัญในการเลี้ยงดูหมาตัวเล็กๆในบ้านนะคะเพื่อนๆ ก็หวังว่าคลิปนี้จะมีประโยชน์นะคะ สวัสดีค่ะ